สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆ by ก้อยค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่อมปูนาหรือว่าอูปูนานั่นเองค่ะ สไตล์อีสานบ้านๆแซ่บๆ สอนแบบละเอียดและก็สะอาดทุกขั้นตอนนะคะ เมนูนี้ดนๆเทื่อสิได้กินนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาในการทำแบบโดนแฮงค่ะ เวลาในการคั่วปูใช้เวลาบ่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะคะ ต่อปูหนึ่งกิโลค่ะ ทำตอนเช้าได้ทานตอนเย็นไม่เกินจริงนะคะสำหรับเมนูนี้ วิธีการทำสิเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้ปูนามาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอามานอกน้ำเย็นนะคะ ให้เพิ่นสลบสไลไปค่ะ เวลาทำสิได้เฮ็ดง่ายเนาะ สำหรับไผที่ยังแยกบ่ทันออกนะคะว่า ปูตัวผู้ตัวเมียเบิ่งจั่งใด มื้อนี้เฮาก็สิมาบอกนะคะว่าเบิ่งจั่งใดเนาะ เราจะดูที่ตับปิ้งของปูนะคะเนี่ย ตัวเมียก็จะตะปิ้งใหญ่นะคะ ตัวผู้ก็จะตะปิ้งเล็กค่ะ นี่ของตัวเมียก็สีกลมๆใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ของตัวผู้ก็จะเป็นเล็กๆแหลมๆแบบนี้เลยค่ะ หรือจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือก้ามฝั่งซ้ายของปูตัวผู้อะค่ะ มันสิใหญ่กว่าก้ามฝั่งซ้ายของปูตัวเมียนะคะ ทีนี้ทุกคนก็จะแยกออกแล้วเนาะว่าปูตัวผู้ปูตัวเมียเบิ่งจังใดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าระหว่างปูตัวผู้กับปูตัวเมีย ปูตัวไหนจะมีมันที่เยอะกว่ากันนะคะ ตัวแรกที่เราแกะก็จะเป็นปูตัวเมียค่ะ มีมันเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ตัวที่สองที่แกะเนี่ยค่ะ จะเป็นปูตัวผู้นะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีเท่าตัวเมีย อันนี้ตัวเมียจ้า มันก็จะเยอะกว่าตัวผู้นะคะ อันนี้ก็ตัวเมียนะคะ มันเยอะๆเยิ้มๆแบบนี้เลยจ้า อันนี้ตัวผู้ค่ะ เห็นไหมมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าตัวเมียนะ อันนี้ตัวเมียมันก็จะเยอะๆแบบนี้เลย อันนี้ก็ตัวเมียอีกแล้วค่ะ มันเยอะน่ากินมาก เป็นปูที่ไม่มีปลิงนะคะ ถ้าเป็นปูหน้าฝนน่ะจะมีปลิงเยอะ แต่ตอนนี้นะเกี่ยวข้าวปูบ่ค่อยมีปลิงแล้วจ้า ไปเริ่มเฮ็ดขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ แกะปูออกมาแบบนี้จ้า แล้วก็ใช้ช้อนกินข้าวค่ะ แคะเอามันปูออกมาแบบนี้เลยค่ะ เอาเฉพาะมันปูนะคะ ส่วนกระดองก็ทิ้งไปเลย ส่วนที่เป็นอกปูเฮาก็ใส่ช้อนแคะมันปูออกคือกันจ้ะ แค่แค่ออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เสียดาย จากนั้นก็แกะนมปูออกค่ะ แกะนมปูออกแบบนี้เลย ดึงดึงดึงออกไปนะจ๊ะ จะใช้มีดเล็กๆมาแกะนมปูออกก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ดึงตะปิ้งปูออก แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เด็ดขาเพิ่นออกค่ะ เด็ดขาทิ้งไปเลยจ้า ส่วนก้ามปูเราก็เก็บไว้ค่ะ แล้วก็เก็บอกปูไว้นะคะ อันนี้กระดองปูมีมันเยอะมากเลย แล้วก็ใช้ปลายช้อนแคะมันปูออกมาแบบนี้เลยจ้า เอาเฉพาะมันปูเด้อ มันจะได้ไม่ขมแล้วก็มันปูจะได้ไม่ดำจ้ะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ทุกคนใส่ถุงมือหนาๆนะคะ ที่มันป้องกันมีดบาดมือได้ระดับหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแกะปูเนี่ยค่ะ ใช้เวลาแบบสองชั่วโมงแล้วปูกะแข็งมาก ใส่มือเปล่านะคะ แล้วพอทำปูเสร็จนะคะ มือนี้แบบพุนทั้งมือเลยจ้า น้ำซอกเล็บซอกหยังนี่คือแบบว่าเวอะไปเลยนะคะ ปูแข็งแห้งจ้ะ เมนูนี้น่าจะสิบปีได้แล้วนะคะที่บ่ได้กินค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาเฮ็ดโดนแล้วก็เฮ็ดยากจ้ะ ขั้นตอนมัน มันหลายมันเยอะเนาะ เที่ยสิคั่วปูแล้ว เที่ยสิเฮ็ดปูแล้วอะค่ะ ใช้เวลาเป็นมื้อๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องมาแบบเด็ดขามาควักเอามันปูมาแกะเอาอกปูนะคะ เทื่อละโต เทื่อละโต แล้วปูมันตัวเล็ก แล้วมันก็ใช้เวลานาน เทื่อสิแล้วเนาะค่ะ ก็ใช้เวลาโดนเติบค่ะเมนูนี้ ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดขาย คันเพิ่นขายแพงก็อย่าไปต่อราคาเพิ่นเด้อค่ะ เฮ็ดยากแรง เทื่อสิไปหาปูมา เทื่อสิมาล้างปู เทื่อสิมาคั่วปู ใช้เวลาเป็นมื้อๆเลยค่ะ คันผู้ใดว่างๆก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเมนูนี้กินเบิ่งก็ได้ค่ะ เป็นเมนูที่แบบอร่อยมากจริงๆทุกคน แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งค่ะทุกคน นั่นก็คืออ่องมันปู หรือว่าย่างมันปูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะคะ ย่างมันปูเอาข้าวเหนียวร้อนๆจิ้ม ปานว่าได้ขึ้นสวรรค์พู้นล่ะค่ะ เป็นเมนูที่แบบว่าแซ่บอีกคือกันค่ะทุกคน กะเฮ็ดยากอีกคือกันค่ะ เพราะว่าก็ต้องมาแกะมาแคะเอามันปูคือเก่าจ้ะ ก็ใช้เวลาอีกแล้วจ้ะ เว้ามาโดนเติบเราก็คั่วปูแล้วแล้วจ้ะ ปูโลหนึ่งก็ได้มันปูหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ได้อกปูสองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ได้ก้ามปูสองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็เราก็ล้างกระดองปูทำความสะอาดเอาไว้ใส่ประดับตกแต่งในแกงเราค่ะ ต่อมาเราก็สิมาปั่นอกปูค่ะ เพื่อเอาน้ำปู เราก็เติมน้ำใส่ไป สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้เพิ่นแหลกละเอียดเลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ เราจะปั่นเอาน้ำปูนะคะ โดยเอาอกปูมาปั่น อกปูละเอียดดีแล้ว จากนั้นเราก็เอาก้ามปูมาใส่แล้วก็ปั่นต่อค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆจนว่าเพิ่นแหลกดีพู้นล่ะค่ะ ผู้ใดบ่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกตำเอาเด้อค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ สมัยแต่กี้พ่อแม่เพิ่นบ่มีเครื่องปั่นเพิ่นก็เอาครกตำนั่นล่ะจ้า ปั่นได้แล้วเราก็มากรองเอาน้ำรอบที่หนึ่งค่ะ ใช้กระชอนตาถี่ในการกรองนะคะ กากปูสิได้บ่ลงไปในน้ำนะคะ จะได้ไม่เจือปนในน้ำใช้กระชอนตาถี่มากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคนๆปูให้น้ำไหลออกจากตะแกรงตาถี่เด้อ ใส่เครื่องปั่นปูละเอียดดีคักจ้า บ่ต้องตำให้มันปวดแขนเลย ปูก็จะละเอียดแบบนี้เลย ต่อไปเราก็สิเอาไปปั่นรอบสองค่ะ ใส่ปูลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นก็เติมน้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ปั่นให้เพิ่นเข้ากันดี แหลกละเอียดดีอีกเทื่อหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้ว เราก็สิมากรองเอาน้ำปูคือเก่าจ้า ใช้กระชอนตัวเดิมกรองรอบที่สองเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ รอบที่สองก็จะเหลือแต่กากที่เป็นกากจริงๆนะคะ ที่เป็นกากปูจริงๆ เนื้อปูก็คือลงไปอยู่ในน้ำปูเรียบร้อยแล้ว เราก็สิกรองใส่หม้ออีกเทื่อนึงจ้า ใช้ตะแกรงตาถี่เหมือนเดิม กรองลงไปในหม้ออีกหนึ่งรอบค่ะ เราสิใส่น้ำทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ เราใช้ปั่นกับปูไปแล้ว เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เหลือ สามร้อย มิลลิลิตร เราก็เติมลงไปในหม้อนี้เลยค่ะ รวมทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปเราก็จะไปเฮ็ดข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือคือข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ นำข้าวไปล้างทำความสะอาด จากนั้นเราก็เอามาแช่น้ำร้อนค่ะ ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเบิ่งส่วนผสมในการทำอ่อมปูนะคะ ว่ามีหยังแหน่ มีน้ำปูค่ะ แล้วก็ก้ามปู ต่อมาก็จะเป็นกระดองปูใส่เพื่อความสวยงาม มีพริกแดงจินดาค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียม ข่าหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ตะไคร้ซอยละเอียด แล้วก็ตะไคร้หั่นท่อนจ้า ใบมะกรูดฉีก ข้าวเบือที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้เนาะ ผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผักชีลาว ต้นหอมหั่นท่อน เราไปเริ่มทำกันเลยจ้า ตำเครื่องแกง เฮาก็ใส่พริก ตะไคร้ ตำตำให้ละเอียดดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้นะ ต่อมาก็ใส่ข่าลงไปจ้า ตำให้ละเอียดที่สุดเลยค่ะ มันจะได้ไม่มีกากๆเนาะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงค่ะ ตำเทื่อละหัวจ้า มันจะได้บ่กระเด็นนะคะ ต่อมาก็จะใส่เป็นกระเทียม ใส่ทีละหัวเหมือนกันค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ใส่ทีละกีบ มันจะได้บ่กระเด็นค่ะ สุดท้ายแล้วก็ใส่ข้าวเบือ ตำรวมกับเครื่องแกงไปเลยจ้า ตำจนว่าเพิ่นละเอียดเพิ่นเข้ากันดีพู้นละจ้า จากนั้นก็ตักพักไว้ ต่อไปเราก็จะไปเริ่มอ่อมปูกันเลย ตั้งน้ำปูบนไฟเบานะคะ ไปค่อนกลางค่ะ น้ำปูเฮากะจะค่อยๆสุก เนื้อปูกะสิลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้เฮาก็คนเรื่อยๆจ้า กันเนื้อปูติดหม้อเนาะ ต่อไปก็ใส่มันปูค่ะ มันปูน่ากินมาก เหลืองอร่ามงามตา น่ารับประทาน หม้อเดือดแล้วมันปูก็จะลอยขึ้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้จ้า โคเลโคเลคนคนคน ให้เครื่องแกงกับน้ำปูเข้ากัน แค่นี้ก็น่าทานแล้วจ้ะทุกคน มันปูแบบเหลืองอวยหวย เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ต่อไปก็ใส่ตะไคร้หั่นท่อนจ้า ใส่ก้ามปูประดับเพื่อความสวยงาม ใส่กระดองปูเพื่อความสวยงามค่ะ คนจะได้รู้ว่าอันนี้คือ อูกับปูนะ อ่อมกับปูนะ จังซี่นะ จากนั้นก็ทำการคนโคเล ให้เพิ่นสุกดี ให้เพิ่นเดือด ต่อไปเราก็สิมาปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงวิเศษ ใส่น้ำปลา ผงวิเศษใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ สำหรับข้อยกะ ข้อยมักข้อยก็ใส่ จากนั้นก็คนให้เพิ่นเข้ากัน หม้อเดือดแล้วก็เอาผักชีลาวมาใส่ค่ะ ผักชีลาวใส่หลายกว่านี้ก็ได้เด้อผู้ใดมัก ผักชีลาวก็จะให้ความหอมนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อน ใส่ใบมะกรูดตบท้าย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมปูนาหรืออูกะปูนา สไตล์อีสานบ้านๆแซ่บๆ วิธีแกงง่ายมากเลยค่ะ แต่วิธีคั่วปูยากแฮง เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาตักใส่ถ้วย เอาไปโซย เอาไปเจี่ย เอาไปกิน หอมไปสามบ้านแปดบ้านแล้วจ้ะ ตอนนี้ ผู้ใดอยากก็มากินนำกันเด้อค่ะ อ่อมกะปู อูกะปู หอมๆแซ่บๆ ยั่วน้ำลายมากเลยจ้า เป็นจั่งใดค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะคะ สูตรทางบ้านผู้ใดเป็นจั่งใดก็นำมาแชร์กันได้ค่ะ เอาต่อไปเราก็สิไปลวกผักกินกับอ่อมกะปู อูกะปู ได้ผักกะเดามาค่ะ แม่ว่ากะเดาหวานว่าซั้นว่า จักแม่นบ่บุ บ่เคยพ้อจักเทื่อกะเดาหวาน มีแต่กะเดาขมหั้นล่ะ ผักสะเดา ลวกไม่นานนะคะ น้ำเดือดก็ทิ้งลงไป พลิกหน้าพลิกหลังประมาณนาทีหนึ่ง จากนั้นเราก็เอามานอกน้ำเย็น นอกน้ำเย็นให้หยุดการสุกต่อนะคะ แล้วก็จะทำให้สะเดาของเราไม่ดำด้วย สะเด็ดน้ำใส่ถาด น่าทานมาก อูกระปูหม้อนั่นของเราก็จะได้สามกระปุกแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะแบ่งเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานหลายๆมื้อนะคะ แล้วก็จะได้อีกหนึ่งถ้วย เอาไปกินตอนนี้ค่ะ สามกระปุกนั้นเราก็สิเก็บไว้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องทำกับข้าวง่ายๆบายก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วจ้า